ผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mini World ใน EP ที่ มาใกล้ปากเกิน ใน EP ที่อะไรแล้วก็ไม่รู้นะผมเอาว่าช่างเลยครับ และท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นสภาพความเป็น ที่ถือว่าหนาวจัดจัดอันดับกันเลย ก็แต่กด ทำไมกดกินไม่ได้ฮัลโหล ต้องเข้าบ้านดิ อ้อและอีกอย่างนะครับ นักเดินทางคนนี้ได้กลับมาที่บ้านหมดแล้ว ทำไมเขาไม่กินข้าว แม้แต่ผมเองก็กดกินข้าวยังไม่ได้เลยเอ้ย มาป่ามาไง หิมะตกอีกแล้วยังไม่พ้นฤดูกาลนะ โอเคท่านผู้ชมเหมือนผมว่ายังไม่พ้นฤดูกาลนะ ในระหว่างนี้ก็หาอะไรเล่นๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม กระโดดขึ้นไม่ได้เหรอ ใช่ครับท่านผู้ชมกระโดดขึ้นไม่ได้แล้ว อะไร โอ้ โดนตีเฉย ผมว่ารั้วแบบนี้ไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม ถึงมันทะลุได้ก็ตามแต่มาตัวอื่นอะไร monster ตัวอื่นก็ทะลุได้ บล็อกหิมะนี่ผมเอาไปทำอะไรได้นะ แลกอย่างนะครับท่านผู้ชมผมได้ จัด แต่งของเลยเป็นที่เรียบประการนะครับผม ส่วนอีเวนต์นะพาสีม่วงเนี่ยก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย กำจัดสัตว์20ตัวเป็นอีเวนต์ไม่กินเหรอ โอ้พ่อค้า ไหนเนี่ย เห็นพ่อค้าขึ้นด้านบนว่ากินอยู่เลยเนี่ย แล้วทำไมตอนนี้ไม่กินอ๋อนอนอยู่ เห็นเอาไปกินดิได้บอกว่าหิว โอเคท่านผู้ชมมาต่อที่ quest หลักกันเลยนะท่านผู้ชม ถ้าผมมีไม่พอผลไม้อยู่กล่องไหนนะ กล่องบนสุดปะ นี่ไง เอ้าผมลืมไปเป็นระเบิดเอาไว้ปลา นึกว่ากินได้ คลิปไก่ ปุ๊บ พาไปสักหนึ่งลูกนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ลางดีเข้ามาในบ้าน โอเค และตอนนี้เหมือนของผมใกล้พงใกล้พังแล้วนะครับ อันนี้ผมขี้เกียจส้มนะครับ แร่เหล็กอยู่ไหน โอเค จำได้ว่าผมเตรียมเผา แร่ผมเริ่มน้อยขึ้นทุกทีแล้ว ที่ผมต้องกลับไปขุดเหมืองอีกใช่ไหมเนี่ย น่าใช่นะ แล้ว ชุดเกราะผม มันมีตำหนิอะไรนิดหน่อยนะ เหมือนมันเริ่มใกล้พังแต่ก็ใช้ไปก่อน ไทเทเนียม ลิลิน อ๋อ คุณละแลกกันเหรอ เทดับ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสารนะ ผมแค่เทสดาบเฉยๆ EP ที่แล้วนี่ผมลองมาหาในนี้ คือแบบ กับดักนี่น่าสนใจนะท่านผู้ชม กับดักทำมาจากแร่มิลินก็คือแบบ วางไว้กับพื้นอะไรประมาณนี้แล้วก็รอให้สัตว์มาติดกับดัก แต่นี่ใช้เวลาท่านผู้ชมประเด็นอยู่ที่ว่า เนี่ย คือ ชิ้นส่วนอะไรนะ ชิ้นส่วนอัปเกรด ประเภท A เนี่ย มันทำยังไง ผมก็ลองไปหาข้อมูลนะ แต่ก็ไม่พบ อีหยังเลย แต่ท่านผู้ชมผมไม่พบอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว ฮันแน่ด้านบนมีเซิร์ช ขึ้นไปนอนเหรอ สูงเกิน มีคนมาแย่งที่ก็แบบนี้เนาะ โอ้ยจะกินไหมเนี่ย อุตส่าห์ทำให้กินไม่กิน มาบ่นว่าหิวข้าวไอ้นี่ ว่าผมออกเดินทางดีท่านผู้ชม ออกเดินทาง ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเรื่องดีไหมสำหรับผมผมบอกเลยว่าไม่ โอ้ยตกอีกแล้ว ผมเปิดมันออก ส่วนนกที่เราเอามาเลี้ยงก็ได้ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมหลอนปะ ว่าอีเวนต์นภาสีม่วงนั้นยังอยู่อีก น่ายังอยู่ ผมไปเริ่มจากการตัดไม้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เพิ่งสังเกต เฮ้ย ท่าวิ่ง ถือโล่ ถือว่านี่เดินธรรมดา ถือดาบ อ๋อ แล้วถ้าเราถืออาวุธอะไรพวกนี้มันก็แบบยืนเท่ๆสง่างาม โอเคท่านผู้ชมไปตัดไม้กัน เดี๋ยวเห็ดนภา เสียงอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม ท่านตัดไม้ไปเถอะ นี่ท่านผู้ชมกลมปิ๊กเลย โอเค ผมขุดเอาสักขวานเกือบพังเลยทีเดียว โต๊ะ นี่โต๊ะลูน ผมอยากได้ขวานมาแบบ ผม ไม่ได้อยากไม่ได้มันขุดลงขุดเร็วนะ ผมแค่อยากได้ความแข็งแกร่ง นี่ต้องใช้ในการอัปเกรด นี่ปะ แต่แร่ความแข็งแกร่งหายไปหมดแล้ว ความทนทานพังง่ายอ่ะ โอ้ น่าใช่นะท่านผู้ชม น่าจะแบบหายไปหมดละ นั้นผม เอาแร่ความสร้างสรรค์ไปแล้วกัน ส่วนวัตถุหลักมันต้องมีวัตถุหลัก นั้นผมใช้แร่นี้ไปแล้วกัน ถือว่าผมแบบสุ่มๆชะตากรรมเลยก็แล้วกัน สุ่มๆมาเลย รับแบบสมบูรณ์ รับแบบสมบูรณ์ยังไงอะ โอเค ส่วนไม้ที่เหลือ เก็บไว้ตรงไหนดี ผมได้ยินเสียงหมาหอนไม่อยู่แล้วนะ นั่น เก็บ ผมว่า แร่บางส่วนเนี่ยมันต้องมีใช้อ่ะ งั้นผม เอาไปหน่อยก็ได้ไปหาข้อมูล แท่งฟิชชั่น นำผลึกการสร้างผลึกการสร้างวางในแถบฟิชชั่น สามารถเติมพลังงานให้แท่นฟิชชั่นได้เมื่อมีพลังงานจะนำอาวุธ2ด้ามวางเข้าไป และจะสามารถหลอมเปลี่ยนเป็นอาวุธ2มือได้2มือได้อย่างนั้นเหรอ นั่นแปลว่าถ้าผมใช้ดาบกับขวานมาผสมกันมันก็สามารถใช้ต่อสู้และใช้ขุดได้ดิ แต่ผมว่าถ้าเอาอีเตอร์กับพวกมารวมกันแปลว่าเราก็สามารถขุดได้แบบสะดวกกันดิ แต่มันต้องแลกกับการใช้แร่มิลิน สำรวจถ้ำบทสำรวจยังไม่ครบเลย เอาเป็นว่า ผมอยากทำทางโอ้บันไดไง โอ้ย นั้นผมเปลี่ยนใจแล้วผมไปขุดเหมืองแล้วลองทำไอ้นั่นมาดีกว่า บันได ไม่ไหวแล้วขุดเลยดีกว่า ฮ่าแล้วผมก็ได้สร้าง วางไว้ การสร้างก่อน เอ้า อะไรอ่ะ มันไม่รวมเป็นเนื้อเดียวเหรอ เอ้า เปลืองหมดลึกแห่งการสร้างไหมล่ะ อ๋อผมใส่ไปลึกให้ไปแล้ว เฮ้ย สำเร็จ เฉย แล้วผมก็ได้อะไรไม่รู้หินรูนแม่นยำ เจ็ดเอาว่ะท่านผู้ชม ในนี้ผมก็ได้อย่างเท่นะครับ โอเคแล้วสองอย่างหินรูนหนึ่งความแม่น เหมือนติดหิมะนะ โอเคท่านผู้ชม นักล่า กับ รับแบบสมบูรณ์ และสามารถใช้รูนอันนี้กับ อีกอย่างหนึ่งได้ด้วยนะ แต่อันนี้ยังไม่มีรูนอะไร ผนึกกัน อันเดียวอยู่ในเนื้อเดียวกันโอเคไม่ต้องเปลืองพื้นที่อะไรมาก คือจะทำได้เนี่ย น่าจะมีแค่ดาบกับ อันนี้อย่างเดียวมะหรือว่าไอ้สองอันนี้สามารถรวมกันได้ แต่ถ้ารวมกันได้จริงอ่ะในแบบ ในมวลอะไรพวกนี้น่าจะมีบอก โอเค สงสัยต้องเปลืองผลึกในการสร้าง เยอะเลยแหละ นักล่าป่า เพราะหนึ่งแห่งการรับแบบสมบูรณ์หนึ่งไหมวะ โอเคไป รับแบบสมบูรณ์ โอ้ ได้ของดีมาครอบครองแล้วท่านผู้ชม เชดชาโดว่าแต่ทำไมดาบมันไม่มีแสงบ้าบูบ้าบ้าพัน โอเคแล้วส่วน ขอแรกหน่อย โอเค โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องเก่า โอเคต่อไปก็ครับบันได ว่านี้ปะ ว่าไม่ใช่ ที่ตากเนื้อนี่ ไอ้โน้หรือเราสามารถทำ เนื้อตากแห้ง ได้ แต่ บันได อยู่ไหน หรือว่าผมต้องทำเอาทำบันไดแบบนี้แทน โอเค ใช้ไม้ดีกว่าเราแบบมีเยอะกว่า ว่าแต่ผมจะต่อทางไปยังไงที่แค่บ้านมันมีไว้ขยายท่านผู้ชม พอขยายบ้านเลยก็แล้วกัน โทษ ไม่ได้ตั้งใจตาค่าย ขยายบ้านเลยท่านผู้ชม ขยายบ้านเลยก็แล้วกัน ง่ายดี มันก็จบเนาะ อันนี้ผมแบบ ใช้ระยะยาว มีกวาง รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแบบ อ๋อ โอ้โห ผมก็เนาะ ตั้งนาน ว่าใส่เดินช้าผมกดย่องอยู่ ติดนึกว่าติดสถานะอะไรโอ้ มาพูดต่อ คือแบบมันมินิเวิลด์เขาลบแบบของดั้งเดิมออกไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบสมัยก่อนก็จุดธูปลาก่อนได้เลย นะครับผม กวางจากควายก็เปลี่ยนเป็นกวาง แล้วก็จากหมาป่าเปลี่ยนเป็นจิ้งจอก แล้วก็จากไก่เปลี่ยนเป็นโคอาล่าปะ ว่าจากไก่เปลี่ยนเป็นตัวอะไรแล้วผมลืม น่าจะเป็นโคอาล่านั่นแหละครับ ไม้ บล็อกไม้ครับ ผมว่านะ ดูทรงอ่ะ เราต้องทำเครื่องมือต่างๆขึ้นมา อันนี้ที่จริงต่อบันไดขึ้นหลังบนหลังคาได้เลยนะ อย่าเดินซน เข้าได้ไหมนะ What the hell ไปครับ ขุดแร่ ผมกำลังหาที่หมายเกิดความมันบันเทิงขึ้นแล้วครับ โอ้ไม่นะ ถึงเวลาค่ำคืนแล้วท่านผู้ชม เนี่ย ไอเสียง โอไซเยอร์เนี่ย มันมาจาก ไหนเนี่ย ค้างคาวนี่คงไม่ทำอะไรผมเนาะ มันมาจากไหนเนี่ย ผมสงสัยเสียงถือว่าผมเจอแร่เยอะมา เยอะอยู่ ทางตันอ่ะ อะไรน้ำรั่ว บล็อกหมดอีก ไอ้ อ้าวผมทำให้น้ำมันลุออกมาอีก โอ้ย นี่แร่อะไรแร่แห่งกาลเวลาใช่ไหม ตามจริงมันมีประโยชน์อะไรเนี่ยแร่แห่งกาลเวลาเนี่ย แร่แห่งกาลเวลาผมเห็นเอาไปใช้งานอะไรไม่ได้เลย ก็ใช้กับเครื่อง time machine ร้อนเวลาอะไรพวกนี้ ขนาดผมกดชิปแล้วนะเนี่ย สีม่วงเหรอ แร่ด้านบนแร่น้ำมันเหรอ แร่โลหะผสมทองแดง แต่ไม่มีทองแดงของแท้หน่อยเหรอ รังมอนตรงมอนเตอร์ เฮ้ยทำผมร้อนเสียงเลย โอเคท่านผู้ชม คลิปไก่ โบราณสถานเหรอ มันเห็นผมละ ท่านผู้ชมไข่ระเบิด โอ้ไม่น่าเอากลับมาเลย อย่าเอากลับมาเถอะผมขอร้อง แบนมันออกก็ดีนะ ทำไมโบราณนี่ใหญ่จัง frame rate ผมตกจริง แค่ทิ้งระยะห่างอ๋อโอเคมีของ drop ถือว่าดี มีแร่โจมตีแร่ความทนทาน ถือว่าของดีนะท่านผู้ชม แล้วก็มีแร่ขุดเร็วให้ ว่าแร่แข็งแกร่งนี่ใช้ได้สำหรับนั้นนะ กล่องฟรีครับ กล่องฟรีขุดไปด้วย <laughs> กล่องฟรี โอเคท่านผู้ชม ผมได้พบกับความบันเทิงแล้ว ตอนค่ำคืน คือแบบมันจะปรากฏเจ้า ตัวพวกนี้ออกมา โอ้ และเอฟเฟกต์ผมนี่ ค้างเลย โอ้ย แหลก ก็ผมเอาสแลกเต็มที่เลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ยังอยู่เยอะ บักละ บักละ บักละเซลอยู่ ตีทิ้งเลย โอเคผมได้ที่วางละ โอเคผมได้ของคืน แต่ตอนนี้ของเต็มตัวไปหมดเลย ตัวลงตัวอะไรก็ มาเพียบเลยทีนี้ มันยังปีนได้เหรอ โอ้ เดี๋ยว หน่อยเพื่อความ
เพื่ออะไร
สว่าง สัก ผมว่าผมเริ่มเห็นความสำคัญของ ผมเริ่มเห็นความสำคัญของเห็ดแล้วท่านผู้ชม อันนี้ไม้ใกล้พังนี่ วางไว้ก่อนครับ เพื่อความสว่าง โอเค โอเค ส่วนอันนี้คืนชีพมันแล้วก็เอากลับมาครับ ต่อไปเราต้องคราฟบล็อกไม้ขึ้นมา อยู่ที่อะไรก่อสร้างปะ อ๋อไม่ใช่เด็กอยู่ที่วัสดุ ไม่ใช่ จะสร้างบล็อกไม้ โอ้ย frame rate แหลกเลย นี่ อันนี้สัก 20 อัน มาอะไรตรงนี้เนี่ย โอเค ต่อไปผม จะสร้างบล็อกได้ต้องใช้แร่อยู่กล่องนี้ ต้องใช้แร่นี้ ผมว่า โอ้ย ผมตีเลยก็แล้วกัน ไงท่านผู้ชม มันสามารถมาได้ ว่าผมสร้างรั้วดี โอเคสำหรับ EP นี้ผมก็แค่มาเตรียมตัวเฉยๆนะท่านผู้ชม
หนึ่งสอง
ส่วนเรื่อง อะไรพวกนี้ก็ไว้ EP หน้านะครับ อันนี้ผมแค่มาเตรียมตัวอะไรเฉยๆ ก็คงหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ย คงจะชอบใจกับ คลิปนี้นะครับ โอเค ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ทุย ถ้าท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใน EP หน้านะครับ โอ้ Mini World นี้ไม่ได้เจอกันนานมาทีก็เอาซะผมเกือบหลอนเลยนะท่านผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม